สวัสดีค่ะท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปเลขของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาห้าแปดให้นะคะ งวดนี้ก็มีแถมเลขสามตัวบนให้ด้วยนะคะว่า มีตัวไหนบ้าง นี่ก็คัดจากตัวเด่นของตัวเองแล้วก็ใส่หลักร้อยเข้าไปนะคะ ใครชอบก็ตามได้นะคะ มีหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งแปดเก้า สองเจ็ดเก้า สองแปดเก้า สี่เจ็ดเก้า สี่แปดเก้า ห้าเจ็ดเก้า ห้าแปดเก้า มาดูสองตัวบนกันนะคะที่สรุปได้ก็คือมี เจ็ดเก้า แปดเก้า เจ็ดแปด แปดแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ สามแปด สามเก้า ศูนย์สาม แล้วก็มาดูสองตัวล่าง สองตัวล่างที่สรุปได้ก็มีห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดเจ็ด ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกศูนย์ หกเก้า ตัวนี้คือทำมาเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ วันนี้ก็ทดลองให้เลขสามตัวบนเป็นครั้งแรกนะคะสนใจก็ติดตามได้ ส่วนเลขสองตัวบนล่าง บางครั้งก็ออกตรงๆหรือบางครั้งก็ออกสลับนะคะ เล่นแค่พอประมาณนะคะดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดผู้ติดตามให้ด้วยนะคะที่ YouTube แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี ถูกหวยกันนะคะ ถูกหวยกันทุกคนเลย ขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ